สามสิบเจ็ด พระกุณฑลเกสีเถรี อดีต ปรัชญาเมธี พระกุณฑลเกสี เดิมนามว่าภัททา เคยเป็นสาวิกาของสำนักปริพาชก ว่ากันว่าที่ได้นามว่ากุณฑลเกสี เพราะเมื่อบวชในสำนักปริพาชก ถูกเอาแปรงตาลครูดผมออก เมื่อผมขึ้นมาใหม่จึงหยิกเป็นลอนๆ หลังพ่ายแพ้ในการโต้วาทะกับพระสารีบุตร อัครสาวก จึงมาบวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา สมัยยังครองเรือนอยู่ ท่านเป็นลูกสาวของเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ วันหนึ่ง เห็นราชบุรุษแห่นักโทษประหาร ประจานไปตามท้องถนน เกิดจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ อยากได้มาเป็นคู่ครอง จึงบอกบิดามารดาว่า ถ้าไม่ได้เขามาเป็นสามี ก็จะไม่มีชีวิตอยู่ บิดามารดาก็รักลูกสาวมาก กลัวลูกสาวจะคิดสั้น จึงยินยอมให้สินบนแก่ผู้คุม ให้ปล่อยนักโทษนำเข้ามาอยู่ในบ้าน ข้างฝ่ายราชบุรุษหรือผู้คุมนักโทษ ก็หาแพะมาประหาร แล้วกราบทูลพระราชาว่า ภารกิจในการนำนักโทษไปประหารนั้นสำเร็จลุล่วงตามพระราชประสงค์แล้วทุกประการ มหาโจรรอดชีวิตมา และได้อยู่บนปราสาทอันโออา ในฐานะสามีของกุณฑลเกสี ผู้เลอโฉม ก็น่าจะพอใจในโชคชะตาที่พลิกผันอย่างน่ามหัศจรรย์เช่นนี้ แต่โจรก็คือโจร เมื่อได้มาเห็นสมบัติพัสถานอันมากมาย เห็นภรรยาตกแต่งเครื่องพัตราภรณ์อันสวยงามล้ำค่า ก็เกิดความโลภอยากได้ไว้คนเดียว นั่งคิดนอนคิดอยู่หลายวัน วันหนึ่ง จึงแสร้งทำตัวเป็นไข้นอนสม ข้าวปลาไม่แตะต้อง ภรรยาถามว่า คุณพี่เป็นอะไร ก็ตอบว่า พี่ไม่เป็นอะไรหรอก เพียงแค่ไม่สบายใจเล็กน้อยเท่านั้น พ่อแม่ดิฉันทำให้ท่านไม่สบายใจหรือเปล่า นางถามอีก หาไม่ได้ ท่านทั้งสองดีต่อพี่มากๆ
ถ้าอย่างนั้น คุณพี่ไม่สบายใจเรื่องอะไร มหาโจรจึงบอกนางว่า ก่อนที่จะถูกนำไปประหารนั้น ได้บนกับเทพเจ้าบนเขาไว้ว่า ถ้ารอดชีวิตจะแก้บน จนบัดนี้ยังไม่ได้แก้บนเลยจึงไม่สบายใจ
กุณฑลเกสีจึงว่า
เรื่องแค่นี้เอง จะเอาอะไรไปแก้บน บอกมาจะจัดการให้ มหาโจรกล่าวว่า พี่บนด้วยข้าวมธุปายาสอย่างดี ข้าวตอกดอกไม้ นั่งจัดแจงเครื่องพลีกรรม หรือเครื่องแก้บน ให้สามีจนครบถ้วน
แล้วแต่งตัวด้วยพัสตราภรณ์สวมเครื่องประดับล้ำค่ามากมาย ติดตามด้วยบริวารหลายคน เดินทางมุ่งหน้าไปยังเขาทิ้งโจร
ที่สามีนางอ้างว่าได้บนเทพเจ้าบนหุบเขานั้นไว้ พอเดินทางไปถึงตีนเขา สามีก็ขอให้นางบอกให้บริวารกลับ เพราะการแก้บนนั้นจะต้องทำพิธีกันสองคนเท่านั้น เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา มหาโจรก็ออกลาย นั่งนิ่งเฉยไม่ทำอะไร เมื่อภรรยากล่าวว่า ทำไมคุณพี่ไม่ทำพิธีล่ะ ก็ตอบทันควันว่า พิธีอะไรกัน ข้ามิได้บนเทพเจ้าที่ไหนไว้ ข้าหลอกเจ้าต่างหาก เมื่อถามว่าหลอกนางเพื่ออะไร ก็พูดว่า หลอกมาข้าเอาเพชรนินจินดาสิถามได้ นางตกใจสุดขีด แต่ยังทำใจดีสู้เสือ เจรจาอย่างไพเราะว่า คุณพี่ สมบัติของดิฉันก็เป็นของพี่ด้วย ไม่เห็นจะต้องทำอย่างนี้เลย พี่อยากได้อะไรพี่ก็บอกมาสิคะ มหาโจรตอบว่า เธอยกให้แล้ว อาจเสียดาย เอากลับคืนไปก็ได้ เพื่อให้แน่ๆฆ่าเธอเลยดีกว่า เมื่อเห็นว่าไม่มีทางโน้มน้าวให้เขาเชื่อแล้ว ก็ฉุกคิดว่าอันปัญญานั้นมิได้มีไว้เพื่อต้มแกงกิน เราจงใช้ปัญญาหาทางเอาตัวรอดให้ได้ คิดอย่างนี้แล้วจึงกล่าวกับมหาโจรว่า ถ้าเช่นนั้นก่อนที่ดิฉันจะตายก็ขอให้ไหว้ท่านก่อน ว่าแล้วก็เดินประทักษิณเวียนขวามหาโจรครบสามรอบ ก้มลงกราบสามีผู้ยืนหันหลังให้ด้วยความประมาท แล้วก็ผลักมหาโจรตกเขาตายในทันใด
ว่ากันว่าเทพยดาที่สิงสถิตบนเขาได้ให้สาธุการแก่นาง กล่าวคาถาสโลกว่า
ใช่ว่าบุรุษจะเป็นบัณฑิตเท่านั้นไม่ แม้สตรีผู้มีปัญญาแจ้งประจักษ์ ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์นั้นๆ ก็เป็นบัณฑิตได้เช่นเดียวกัน
นางเดินลงเขาไม่คิดกลับบ้าน เพราะเกรงบิดามารดาจะทำโทษ จึงไปบวชเป็นปริพาชก นางเรียนจบเคล็ดวิชาทั้งหมดจากอาจารย์ แล้วก็สัญจรไปยังเมืองต่างๆ เพื่อโต้วาทะกับผู้รู้ ปรากฏว่าไม่มีใครหักล้างวาทะของนางได้ ชื่อเสียงความเป็นผู้มีปฏิภาณยอดเยี่ยมของนาง แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว วันหนึ่ง นางผ่านไปยังหมู่บ้านหนึ่ง จึงปักกิ่งหว้าไว้กลางทาง กล่าวว่าใครสามารถโต้วาทะกับเราจงเหยียบกิ่งหว้านี้ เด็กๆพากันเฝ้าดูคนสัญจรไปมาว่าจะมีใครกล้าเหยียบหรือไม่
ก็ไม่มีใครกล้า
พระสารีบุตร อัครสาวก เดินผ่านมาเห็นเด็กๆ ล้อมวงกันอยู่ จึงถามไถ่ทราบเรื่องและบอกให้เด็กเหล่านั้นเหยียบกิ่งหว้า พวกเด็กก็พากันเหยียบย่ำกิ่งหว้าของนางกันสนุกสนาน นางเจ้าของกิ่งหว้ามาพบเข้า จึงดุด่าเด็กเหล่านั้น เมื่อรู้ว่าพระสมณะรูปหนึ่ง สั่งให้เหยียบย่ำ จึงตามไปจนทันถามว่า ท่านสั่งให้เด็กๆเหยียบกิ่งหว้าของดิฉันหรือ ใช่แล้วปริพาชิกา ท่านสามารถตอบปัญหาของดิฉันหรือ จึงสั่งให้เหยียบกิ่งหว้า เราตอบได้ปริพาชิกา ถามมาสิ พระเถระตอบอย่างสงบ
นางกุณฑลเกสี
จึงถามปัญหายากๆที่นางได้เล่าเรียนมาจากสำนักอาจารย์ ถามกี่ข้อกี่ข้อ พระเถระก็ตอบได้หมด เสร็จแล้วพระเถระถามว่า เธอถามเรามามากแล้ว ขอเราถามบ้าง แล้วท่านก็ถามว่า อะไรชื่อว่าหนึ่ง นางมืดแปดด้าน จึงเตรียมถามท่านว่า นี้เรียกว่าอะไร พระเถระตอบว่า นี้เรียกว่า พุทธมนต์ เมื่อนางขอให้สอนบ้าง พระเถระจึงบอกว่าจะสอนให้เฉพาะคนที่ถือเพศบรรพชิต คือบวชในพระพุทธศาสนาเท่านั้น นี่แหละคือสาเหตุที่นำนางมาสู่พระพุทธศาสนา
นางบวชในสำนักนางภิกษุณีปรากฏนามว่า กุณฑลเกสีเถรี
บวชเพียงสองสามวันเท่านั้นก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทา หลังจากฟังพระธรรมเทศนาสั้นๆจากพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสว่า ธรรมะของตถาคตไม่จำกัดว่าสั้นหรือยาว น้อยหรือมาก ย่อมอำนวยประโยชน์ได้ทั้งนั้น และคนที่นับว่าเก่ง คือคนที่ชนะกิเลสได้ ไม่ใช่ชนะโจรภายนอกได้
แล้วตรัสสโลกความว่า ผู้ที่กล่าวสโลกตั้งพัน แต่ไม่ทำให้ผู้ฟังสงบระงับได้ ไม่ประเสริฐ พระธรรมบทเดียวที่ฟังแล้วทำให้ใจสงบระงับประเสริฐกว่า ผู้ที่ชนะข้าศึกในสงครามเป็นพันๆ หาชื่อว่าเป็นยอดผู้พิชิตไม่ ผู้ที่ชนะตนนั่นแหละนับเป็นยอดผู้พิชิตที่แท้จริง